สวัสดีครับ วันนี้ครับ นำพาทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องทาง YouTube ไม่ว่าจะเป็นช่างจีนหรือว่าพี่เอ็ดดี้อยู่นะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้ พี่เอ็ดดี้ไม่ได้มานะครับ ก็มีผมวันนี้ผมเข้ามาดูเยี่ยมยาม ถามข่าวน้องนะครับ ที่ได้ติดตั้งแผงโซล่าไปชุดสูบน้ำชุดนี้ติดตั้งได้ประมาณสัก เกือบจะ3 ปีแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดที่เห็นอยู่เป็นปั๊ม 750 วัตต์ครับ ปั๊มหนึ่งแรง แล้วก็ใช้ทั้งหมด 3 แผง เป็นแผง โมโนนะครับ ที่เป็นแผงกระจกใสข้างล่างนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าแผงรับแสงสองด้านนะครับ ซึ่งการติดตั้งของ น้องเขาที่ติดตั้งไปแล้ว ปรากฏว่าผลตอบรับที่ได้มานะครับ ก่อนหน้านี้ที่ติดตั้งไปนี่ยังไม่มีอินทผลัมนะครับ ตอนนี้ติดตั้งไปก็ปลูกขึ้นมา ณ ตอนนี้ได้ขายแล้วนะครับ ก็เลย นำพาพี่น้องให้มาพบและมาชมนะครับ ว่า ตลอดระยะเวลาที่ติดตั้งมาเนี่ย มีการ ซ่อมมีการอะไรไหมปั๊มเสียหายอะไรไหมแล้วน้ำมันยังประสิทธิภาพการไหลยังแรงอยู่ไหมนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเลยนะครับผม ครับก็จะพาชมนะครับ นี่เป็นแผงนะครับ ติดตั้งไป3แผง ข้างบนข้างล่างนะครับ อันนี้เป็นเจ้าของสวนนะครับสวัสดีครับคุณโต้งครับนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณโต้งนะครับนี้แม่สวัสดีครับ ครับ ครับ มา ถ่ายคลิปครับแม่ถ่ายวิดีโอลง YouTube ครับ นี่เป็นแผงเดี๋ยวจะพาดูข้างในกล่องนะครับ ดู การใช้งานก่อน ประมาณนี้นะครับ ติดตั้งมานี่เกือบจะ3 ปีแล้วมั้งครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไร เป็นปั๊มยี่ห้อ ดีๆนะครับ แดดดีบ้านอ่างทองครับ ส่วนข้างล่างแผงก็ เป็นแผงเขาเรียกว่าแผงรับแสงสองด้านที่เรียกกันนะครับ เป็นแผงกระจกใสนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดู น้ำนะครับ ที่ไหลอยู่ณในกล่องนี้นะครับ ก็ เรามีพัดลมระบายอากาศให้ด้วยนะครับ เวลาปั๊มเปิดทำงานทั้งวันนะครับ แล้วก็เพิ่มชุดพิเศษก็คือสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ อันนี้ก็ ชาร์จลำโพงอยู่นะครับลำโพงบลูทูธหรือว่าหูฟังนั่นเองครับ ก่อนภายในตู้ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว พาไปดู ปริมาณน้ำที่ไหลนะครับ อันนี้คุณแม่ เพิ่งขึ้นมาจากการทำนา น้ำไหลดีป่ะครับแม่ ไหลตลอดทั้งปีนะครับ เปิดไม่ได้ปิดเลยนะครับ แล้วก็ปริมาณน้ำที่อยู่ในทุ่งนา ก็มีเอาลง ในหนองบ้างนะครับ ตรงคลองนี้นะครับ ต้องปลูกอินทผลัมเนี่ยเนาะ
ก็ ครับ ปลูกอินทผลัมครับ
ครับก่อนหน้านี้ ก่อนหน้าที่สิติดตั้งโซลาร์เซลล์นี่ บ่ทันได้มีครับเนาะ
แต่ก่อน ผมเอาแต่เครื่องอีแต๊กสูบ
ครับ
โอ้ย เบิดน้ำมันเฮ็ดนาปังนี่ครับนี่ เบิดหลาย ปีหนึ่ง โอ้ หลายพันอยู่
ตรงนี้นะครับนาปังตรงนี้
ครับ
เมื่อก่อนหน้านี้ทำนาปัง
ครับ
แต่ว่าติด
พอดี ก็เลยคิดออกว่า โอ้ย บ่ไหวดอก แต่ต้นทุนก็เบิดหลายแล้ว ผมก็เลยจัดการ สั่งจีน มาจัดการให้แหน่เกือบ 3 ปีแล้ว
ครับ
บ่มีปัญหาหยังดอก คุ้มค่าอยู่
ครับความคุ้มค่านะครับ
ครับ
นี่ฟังจากเสียงของเจ้าของนาที่ผู้ที่ใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ มี เห็นวางอยู่หันแม่นปั๊มชักบ่เหรอ
แม่นครับ
มันยังใช้งานได้บ่ล่ะพาไปเบิ่งเนี่ย
โอ้ แต่พู้นล่ะ หลายปีแล้ว
มีปั๊มชักด้วยนะครับ แล้วก็ภาษาที่ใช้พูดกันจะเป็นภาษาท้องถิ่นของแถวบ้านผมนะครับสำเนียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นแผงเนาะ
ครับ ก็เอาง่ายๆแบบนี้ล่ะครับ
แผง
วาง
250 วัตต์ เห็นบ่
แม่นครับ
แผง250 วัตต์หนึ่งแผง แล้วก็ส่วนปั๊มชักอ๋อขอดูหน่อยครับ
<laughs>
อันนี้
โอ้ ตามสภาพ
โอ้ไม่ได้ใช้งานเลย
จนหญ้าขึ้นเบิดแล้วครับ
โอ้ย
ค่อยถิ้มปานของร้าง แต่ว่าเสียบไฟเข้านี่หมุนโลดเดะ
ยังใช้ได้อยู่มันบ่
ได้ครับ ได้เดี๋ยว
เอาทดสอบเบิ่งดู
สิลองให้เบิ่ง
โอ้ไม่ได้ใช้งานนานนะครับ
โอ้ เห็นห่างๆจั่งซี้นี่ ได้สวนบักใหญ่พู้นเดะนี่
เอาไปหดน้ำสวนบ่
แม่นครับ
โอ้ดูจากการต่อสายยางแล้วนะครับน่าจะได้อยู่นะครับ
ตั้งแต่ก่อน
อันนี้คือต่อตรงเลยแม่นบ่
แม่นครับจับ
ทำง่ายๆเลย
สายเสียบเข้า
ต่อตรงจากแผง เสียบเลยนะครับ
ครับ
เสียบปุ๊บมันก็หมุนเลยนะครับ อันนี้คือปั๊มชักนะครับ ก็เอามาจากผมนี่แหละครับ มาจากช่างจีนหรือว่าร้าน PNP Solar Cell นะครับ ปั๊มทำงาน น้ำขึ้นบ่ น่าจะได้กรอกน้ำนะครับ
บ่ได้
เพราะว่าไม่ได้ใช้งานมานานแล้วนะครับ แต่ว่าหมุนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราพาไปชม สวนอินทผลัมเลยนะครับ อันนี้ก็จบการสาธิตไว้แค่นี้ ใช้อยู่ทั้งหมด มีปั๊มชัก1แผงแล้วก็ ปั๊มของ ซัมเมอร์อีก3แผงนะครับ ชุดสูบน้ำ ส่วนตัวนี้จะส่งน้ำจากลำคลองนะครับ ที่ทำ เก็บไว้ขึ้นมาใช้เป็นรดน้ำต้นไม้ โอ้ยังหมุนดีนะครับ ขนาด ดูใกล้ๆนะครับ มดมาทำรังด้วยนะครับ มดมาทำรังในตัวมอเตอร์ด้วยนะครับ มีรังมดด้วย แล้วก็น่าจะไม่ได้ใช้งานมานานดูจากสภาพได้เลยนะครับ แต่ก็ยัง ต่อไฟเข้าไปก็ยังหมุนอยู่นะครับ ถือว่า ใช้งานคุ้มค่ามาก เอามานี้ก็น่าจะประมาณสักปีหนึ่งได้แล้วนะครับ ถอดเลยโต้ง เดี๋ยวให้ ช่างโต้งนะครับ พาไป ดูสวนอินทผลัมนะครับ แล้วก็นี่มีน้ำใช้ตลอด ทำนาปังก็ได้นะครับไปเดี๋ยวไปเบิ้งอินทผลัม ไปครับ
พอ
ครับก็มาดูสวนอินทผลัมนะครับ เดี๋ยวให้ โต้งนะครับ พาดูเลยนะครับ เอาเป็นยังไงเดินการเดินท่อเดินอย่างมา
ก็ เอาแบบง่ายๆนี่แหล้วครับก็สูบแล้วก็ปล่อยมาโลดจาก submerse มาเลย
อ๋อเอาจากซัมเมอร์ปล่อยมาเลยมันบ่
ครับ บ่ได้วางระบบปล่อยหยังเอา นี่ล่ะครับเฮ็ดเป็นร่องก็สูบมาเลย
ดูจากท่อ
นี่ครับผมต่อหม้อง
ที่ส่งมา แต่ตอนนี้
ครับ
พ่อแกต่อท่อเข้าในห้องน้ำอยู่ อ๋ออันนี้คือระบบน้ำที่ต่อมาจากซัมเมอร์ตัวยูพุ่น
แม่นครับ เอาง่ายๆแบบนี้ล่ะก็ปล่อยไหลไปตามร่องนี้เลย
แล้วอินทผลัมเขาปลูกมานี้ได้ผลบ่ต้องได้ขายปะ
ขายใกล้สิเบิดสวนแล้ว
ขาย ใกล้สิเบิดสวนแล้ว
ใกล้สิเบิดสวนแล้ว
หากก็ได้เก็บขายปีนี้แม่นบ่
มันออกผลผลิตเป็นปีแรกครับ
เพิ่งออกปีแรกนะครับ เพราะว่า ปลูกจากปีแล้วครับ
3 ปี
3 ปีซ้ำเฮาติดตั้งซัมเมอร์ที่เนาะ
อันปลูกตัวนี้ก่อนอยู่บ่โดนก็มาติดตั้ง
อ๋อ
ก็อาศัยเฮ็ดนาปังพร้อมกับนี่ล่ะตัวนี้ก็ใช้แต่ซัมเมอร์ทั้งหมดอยู่เบิดปี ก็สำบายอย่างหนึ่งบ่ได้เติมน้ำมัน
แม่นอยู่ตะกี้เบิดน้ำมันหลายเนาะ
ครับ แม่น
มีมากพอให้ เพิ่นได้เบิ่งได้บ่
อืมตัดขายใกล้สิเบิดแล้วเดะครับแต่ก็ยังอยู่ครับมาเบิ่งทางนี้โลด
อินทผลัม อ๋อ อันนี้วิวทิวทัศน์ดีนะครับ
รกจักหน่อยเด้อสวน
ติดภูเขานะครับ สวนก็จะประมาณนี้ไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่า ตรงก็มี หน้าที่การงานที่ประจำอยู่นะครับ
นี่ครับ
โอ้นี่นะครับ
ก็เริ่มตัดออกไปเรื่อยๆ
อันนี้จังไหนนะ
อันนี้ก็คือว่าจะแบ่งขายไปเรื่อยๆครับเวลามีคนมาเบิ่งลูกค้ามาจั่งซี้
อืม
ก็ให้เพิ่นย่างเลาะซิมเบิ่งมักอันใด
เอามันรสชาติบ่คือกันบ่
รสชาติคือกันเบิดสวนเพราะว่า มันเป็นนั่นเขาเอิ้นหยังเนื้อเยื่อ
แต่ว่ามักอันใดหมายถึงความสุกแม่นบ่ความแก่ความเหิมความอันนี้มันแม่นบ่
แม่นครับ ครับอันใดสุก้ก็ตัดตัวนั้นก่อนมาซิมเบิ่งก็ได้เดะครับอ้าย
โอ นี่นะครับ อินทผลัม
กินได้เลยครับ
3 ปีนะครับ3 ปี ปลูกเสร็จก็เอาชุดสูบน้ำโซลาร์เซลล์มาสูบน้ำรถมานะครับ ก็ เห็นผลอยู่นะครับ แต่ว่าตัดขายไปสิเบิดแล้วมันบ่
อันนี้เอา กรรไกรตัดแบ่งขายไปเรื่อยๆจนสิเบิดตัดทุกปกติบักใหญ่พี้เดะ
อ๋อ อืม
ประมาณ7-8 กิโลนี่
โคต่อพวงแมันบ่
แม่นครับ
พวงหนึงสิได้อยู่ประมาณ7-8โล
7 โล
เฮาขายโลละเท่าใด
ก็ตามท้องตลาดเพิ่นก็250
อ๋อโล
แต่ว่าตอนนี้ก็ลดลงแล้วล่ะลดลงให้ไทบ้านเขาซื้อกินได้แหน่
อืม
ขายแขกหลาย
รสชาติ มันเป็นจั่งใด
ชิมเบิ่งเลยครับ
มันหวานบ่ แม่นบ่
รับรองว่าบ่มีฝาดจักต้นเลย
อืม
แต่ขอให้สุกเดะ นี่อ้ายชิมเบิ่งแล้วครับ
จั่งซี้
บิดเลยครับ
บิดซิมได้เลยแม่นบ่
เลือกเอาหมากใหญ่ๆแหน่มันจั่งสุก
อ่ะลองดูนะครับ ชิมดู
บ่มียาบ่มีหยังดอกปลอดภัย
อืม เอาคือหวานดีครับวะ
<laughs> บ่ทันได้สุกดีปานใดเดะนี่
อืม โอ้แซ่บขนาดพี่น้อง
อันนี้ มันเอาบ่ทันก็เลยปล่อยถิ้มบ่ได้ห่อ
อันนี้คือ ถ้าเป็นลักษณะที่หมายถึงว่ากรณีแบบนี้นี่คือเอาบ่ทัน
นี่ก็ มันบ่สมบูรณ์ครับผมก็เลยเอา คือปล่อยมันถิ้มเลยนะผสมบ่ค่อย
อืม โอ้ยหวานดีวะ
ครับ ก็คือว่ามือใหม่เฮ็ดบ่ทันเป็นเทื่อก็เลยเสียถิ้มหลายอยู่
อ๋อ
ครับ
มือใหม่ด้วยนะครับ
<laughs> รุ่นปีหน้าพู้นล่ะ
อืม มือใหม่พร้อม นี่นะครับมันจะหน้าตาประมาณนี้นะครับอินทผลัม
สังเกตแต่สวนเอาโลดหญ้าบ่ตัดจักเทื่อ
<laughs>
<laughs>
ตั้งแต่ลงทุนมานี่หลายเติบอยู่เด้เนาะตรง
โอ้ ผมไปซื้อต้น เนื้อเยื่อมาเนาะ บ่ถึงศอกหนึ่งความสูงของต้น
อืม อืม
350พู้นน่ะ
ต่อต้นมันบ่
ต่อต้น
อ่า
ซื้อมาแม่ผมจนว่าเป็นบ้าซื้อต้นไม้ต้นละพัน <laughs>
อืม อันนี้พวงนี้ก็ได้ตัดแล้วมันบ่
ตัดทุกพวงที่จริงมันบ่ได้พวงน้อยปานนี้เดะ
อืม
คือว่าอั่น เวลาเพิ่นมาสั่งจั่งซี้
อืม
อยากได้ยกแตงยกจั่นเขาเอิ้นจั่นเนาะ
อืม
อยากได้ตัดแบบจั่งซี้เดะ
แบบนั้นเลยมันบ่
บังเอิญว่ามันสุกบ่พร้อมกัน
ก็เลยต้องได้ตัดอันนั้นให้
ครับก็เลยต้องได้เลือกออกนี่แบบ จั่งซี้
อ๋อนี่
ได้เลือกแบบเอาทีละ
เขาเรียกว่า
เขาเอื้อนเศษบ่เขาเอิ้น
เขาเรียกว่าไอ้อะไรนะมือใหม่
<laughs> ไม่ครับ
มือใหม่
นี่เห็นบ่ถ้าลางหมากมันยังเขียวอยู่
อ๋อนี่นะครับ
ครับมันยังมีสีเขียว
มันสุกไม่เท่ากันก็เลยตัดเป็นเขาเรียกว่า
นี่ครับ ได้ตัดออก
ตัดทั้งหมดไม่ได้มันต้องเลือกตัดเอา อืม
ชิมเบิ่งเลยรสชาติคือกันทุกต้น
เดี๋ยวชิมบางนี้เนี่ยว่ามันแซ่บ
แต่ขอให้มันสุกเด้ขอให้มันสุก
อืม เขาทาว่าก็
เป็นจั่งใด
ประมาณนี้ประมาณจากต้นนะครับ
ผมปลูกอยู่นี่25ต้น
25
แต่ว่าเป็นหมากอยู่19ปีนี้
20 อ๋อ
เพิ่งออกปีแรก
เพราะว่าเรากับประสบการณ์เขาเนี่ยเนาะ
<laughs> เฮ็ดบ่เป็นเทื่อ
ประสบการณ์ความช่ำชองเนี่ยความชำนาญเนี่ย
ครับ
แต่ว่าได้ถือว่ามาฮอดขั้นนี้ได้ก็ถือว่า โอเคเติมนึงอยู่เด้ที่เราเฮ็ดปีแรกแล้วเราได้ผลผลิตมันจะ
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะผมก็ปรึกษาอั่นผู้เพิ่นมีสวนมาก่อนเนาะสวนใหญ่ใหญ่
อืม
ตรงข้ามกันนี่ก็แม่นเดะสวนของน้า
ของเราได้ไป
ได้หลายปีแล้วแต่ว่าคล้ายๆว่าก็ คันว่าบ่สำเร็จก็มันเป็นพันธุ์กินแห้งแบบต้องเอามาอบก่อนจั่งซี้แหมครับ
บ่คือตัวนี้บ่
บ่เป็นแบบนี้
อืม
แต่ก็ดีอยู่เดะคันอบมาแล้วก็หวานโอ้ผู้เฒ่ากินกับข้าวได้ <laughs>
อืม โอ้อันนี้ก็หวาน หวานดีขนาด
ครับอันนี้ยังถือว่าบ่เต็มร้อยเดะเนี่ยประมาณ70 80ต้องท่าให้มันนั่น
อืม
เขาเอิ้นหยังอะสีเหลืองเข้มๆแก่ๆน่ะ
อืม เครื่องเขาก็ตัดขายไปนำแล้วเนาะ
โอ้ยขาย ทุกต้นโอ้ยที่จริงมันหลายอยู่เดะขายอันนี้เหลือบ่ถึงครึ่งเดะ
คิดจั่งใดค่อยจั่งอยากปลูกอินทผลัมไปศึกษาไปรู้มาแต่ไส
โอ้ แต่ก่อนก็บ่ได้มาอยู่บ้าน พอกลับมาอยู่บ้านแล้วเปิด YouTube เบิ่งแล้วครับ
อืม
เห็นเขาปลูกว่าหน่วยมันคืองามแท้ว่าซั่น
<chuckles>
เลยไปซื้อกินโลหนึ่งเขาเจ้าขายตอนนั้น600
โลละ600น่ะ
600
อืม
ตัดสินใจซื้อคันขอซื้อครึ่งโล มาทีแรกซื้อครึ่งโลมากิน คือแซ่บแท้ว่าซั่น
อืม
ไปซื้ออีกเอาในมาเพาะบัดนี้
ตัดสินใจซื้อแล้วเอาในมาเพาะ
เอาในมาเพาะ
พอแล้วมันยังบ่ประสบความสำเร็จแม่นบ่
บ่ทันได้ฮอด บ่ทันได้ปลูก เพาะแล้วบ่ทันได้ปลูกเลยครับบัดนี้อั่น ไปเบิ่ง YouTube นี่ล่ะเพิ่นเลยว่า เอาเมล็ดมาปลูกเนี่ยมันสิกลายพันธุ์ว่าซั่น
อืม
ปลูกไปก็เสียเวลาว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม แล้วจั่งใดต่อบัดนี้
ผมก็
เรา
บ่มั่นใจผมเลยไปปรึกษาน้าอยู่ พอดีของเพิ่นออกหมากเนี่ยครับสวนตรงข้ามกันนี่สวนใหญ่
ศึกษา อ๋อ
เพิ่นเอามาแต่อิสราเอลพู้นแหมเมล็ดมันแหม
เมล็ดมันนะติ
แม่นครับ
แต่ว่าของเราเอาเมล็ดมาเพาะเอาเองแม่นบ่
เมล็ดมาเพาะเองบัดนี้เกิดมาต้นหนึ่งสีม่วงก็มีสีเหลืองก็มีสีออกแดงๆก็มี
มันมีหลายสี
ไปกินเบิ่งบ่คือกันจักต้นต้นฝาดก็ฝาดต้นกินแซ่บก็แซ่บ
อืม
ผมก็เลยคิดว่าโอ้คันเกิดเที่ยมันฝาดเบิดซุต้นสิกินได้บ่
โอ้ อืมก็เลยเอาตัดสินใจสร้างซื้อเอาเลยดีกว่า
ตัดสินใจเลยเงินบ่พออยู่5,000ยืมแม่ใส่ซะแหมซื้อพันธุ์มันแหม
อืม อืม
เพิ่นเลยว่าโอ๊ยเป็นบ้าซื้อต้นไม้ต้นละพัน
เราเห็นด้วยบ่ล่ะซื้อแต่ทีแรก
บ่
บ่เห็นด้วยเลยแม่นบ่
ผมปลูกอ้อยได้ที่2งาน
อ๋ออันนี้คือข้อที่เรามาสองงาน
แม่นครับ
เพื่อมาเฮ็ดอินทผลัมแต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นที่ปลูกอ้อยแม่นบ่
ปลูกอ้อยปลูกมัน มาหลายปีแล้วแบบนี้ล่ะครับผม
อืม
นี่ก็แม่นเดะนี่ที่ครับ
อัน ข้างๆกันนี่เนาะ
แม่นครับ
อืม อันนี้ก็เลยขอเพิ่นเนื้อที่ส่ำนี้กับจำนวนต้นลงส่ำนี้ให้เพิ่นเบิ่งก่อนแม่นบ่
แม่นครับ
บัดนี้หลังจากที่เราเฮ็ดมาแล้วนี่คือจั่งตอนนี้ที่ให้เราได้ขายจั่งซี้ มันได้ดีกว่าอ้อยกว่ามันบ่กับเนื้อที่ที่เราเสียไปสองงาน
ปีแรกผมปลูก มันก็ได้ต้นหนึ่งก็ประมาณ20-30 กิโล
อืม ที่จริงนะมันออกมาแล้วแต่ปีแรกแล้วแม่นบ่
ครับ
หน่วยมันน่ะ
แม่นบ่เดะครับปลูกไป3 ปีบ่เห็นหมาก
อ๋อปลูก
ปีนี้ล่ะเป็นปีแรกที่เห็นหมาก
ปีนี้เป็นปีแรกที่เห็นหมาก
ครับผม
ต้นต่อต้นนี่มันสิได้อยู่20ถึง30กิโล
แม่นครับ
ถ้ากิโลละ200นี่ก็บ่ธรรมดาเดะ10 โลนี่ก็2,000แล้วเดะ
ก็ต้อง ครับประมาณนั้น
สี่ 6,000ต้นละ6,000
ก็ ประมาณนั้นล่ะที่ได้มาก็บางต้นก็บ่ถึง
แต่เราตีไปเอาตีไปง่ายๆจากต้นละ3,000เนาะ
ครับ
ตีไปจากครึ่งหนึ่ง3,000นี่10ต้นนี่เป็น30,000
ครับ
คัน20ต้นก็เป็นเงิน60,000
ครับ แต่มันก็บ่เสมอไปดอกบางทีราคาเดี๋ยวจักหน่อยก็ลงบ่ว่าอิหยังล่ะเราอย่าไปใส่ใจเรื่องราคา
อืม อืม แต่ว่าเราก็ตีต่ำให้แล้วเดะแต่ว่าเงิน60,000ต่อปีหนึ่งที่ขายอินทผลัมเนี่ยเราตีไว้ราคากลางๆเนี่ย
แม่น ครับ
อ้ายว่ามันคุ้มกว่าเดะ คุ้มกว่าเราเฮ็ดอ้อยเดะ
ก็
เนื้อที่เฮ็ดอ้อยสองงานนี้ เราได้น้อยกว่าเดะ
ครับ
บวกลบค่ารถไถออก ค่าแก่ไปขายพร้อม คันนับเอาสองงานนี้ มันก็ยัง ไปนั่นกันอยู่พอฟัดพอเหวี่ยงกันแต่ว่าคันเราเฮ็ดอินทผลัมนี่บัดนี้การบำรุงดูแลรักษาของเราก็
แม่น ครับ
เรามีเที่ยวมาใส่น้ำแม่นบ่ กับตัดหญ้าให้มันซื่อ
น้ำนี่หนักเลยล่ะสำคัญ
ๆสำคัญมากเลยแม่นบ่
นี่ล่ะผมถึงตัดสินใจเฮ็ดอั่นโซลาร์เซลล์นี่
อ๋อ ครับ
แต่ก่อนนี่เครื่องอีแต๊กเนาะเติมน้ำมันไป100ติดสูบ โอ๊ยคันถูกน้ำมันแพงคือซุมื้อนี้คือสิบ่ไหวดอกหล่นถิ้มเบิดเดะคันหมากบ่มีน้ำ
อืม อืม ที่สำคัญ
ขาดน้ำบ่ได้เลย2 มื้อ 3 มื้อรดเทื่อหนึ่ง
อ๋อครับที่สำคัญนะครับต้องน้ำต้องถึงนะครับปลูกอินทผลัม วันนี้ก็ เหมือนเรามาขอความรู้ด้วยแล้วก็มาดู การประสบความสำเร็จของน้องเขาเพิ่งเริ่มทำนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ แต่ว่ามันมาได้ผลผลิตในปีที่3กำลังจะเข้าปีที่3นะครับ ถือว่า มัน ไอ้บ่ได้ศึกษาเนาะ ต่อต้นมันน่ะเขาเก็บผลผลิตได้จากปี เขาปลูกชุดนึงน่ะ
เท่าที่เบิ่งเขาเจ้าว่าเท่าที่ศึกษามาเนาะจาก YouTube จากอันถามหลายๆคนเพิ่นว่า ปลูกครั้งเดียวเก็บผลผลิตได้70ปีว่าซั่น
70 ปี
ครับ
โอ้ยาวๆเลยนะครับ แห้งหลายปีต้นใหญ่มากก็แห้งดก
แม่นครับปีหน้านี่สิออกอีกเท่าตัวหนึ่งเดะ
โอ
สมมุติ้ว่าปีนี้นี่มันออกอยู่ 3จันนี่เนาะ จันละ5-6กิโลหรือ 7จัน
อันนี้เขาเอิ้นเป็นจันมันบ่
เอิ้นจัน
เอิ้นเป็นจัน
สมมุติปีนี้ออก3จันปีหน้าสิออก6
อ๋อ
หรืออาจจะ5หรือหลายกว่านั้น
ครับครับแต่ว่า
ซี้นะครับแล้วแต่ความ
มันก็ต้องหลายขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าต้นมันก็ใหญ่ขึ้น
แม่นครับ
เอา ฟังเอาเด้อครับพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังศึกษาเรื่องอินทผลัมอยู่ อันนี้ผมก็ สิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปแล้วก็ถามผู้ใช้ว่ามันคุ้มบ่ แล้วก็ผลผลิตที่ได้ออกมาเนี่ยถ้าเราเฮ็ดให้มันถึงอีหลีนะครับ มันสิเป็นจั่งใดอันนี้จักหน่อยนี่เขาก็เอิ้นว่าสบายกว่าเฮ็ดอ้อย เพราะว่าเราอ้อยนี่เราต้องไถซุปี ต้องหว่านปุ๋ยซุปี แล้วก็ต้องตัดซุปี
อันนี้เด้อ ปุ๋ยเบิดปีนี่ผมใส่สูตร15เบิดสอบ
อ๋อ
กับขี้งัว
1 ปี
ครับ
เบิดปุ๋ยไปถุงนึง
ถุงหนึ่งกับขี้งัวแต่ส่วนหลายเน้นเลยน้ำขาดบ่ได้เพราะว่าผมสังเกตช่วงมันออกใหม่
ครับครับ
ๆช่วงเป็นหน่วยเขียวๆอยู่ที่ส่ำบักอันเขาเอิ้น
ทันที
บักคอมบ่หมากน้อยๆคอมฟ้า
มะขอม
ขาดน้ำปึ๊บนี่หมากหล่นเลย
อ๋อ
สองมื้อสูบสองมื้อเติมสองคือเอาบ่ให้แห้งเลย
สำพอ
แม่น
สำพอน้ำให้นาเราบ่ค่อยนั่นเพราะว่าเราได้เกี่ยงน้ำจากพุ่นขึ้นมาใส่พี่
แม่น
แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้หลายเนี่ยเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเฮ็ดทำไปทั้งหมด25ต้นนะครับ แต่ว่าปีนี้ออกผลครั้งแรกนะมันออกแค่19ต้น อ๋อ19ต้นเราก็ลองคำนวณเบิ่งเนาะครับเนาะ ต้นหนึงนี่ก็สิ
ต้นละ30กิโล 20โลอ๋อ
ตีย่างไว้จากต้นละ20โล20โล19ต้นนี่ก็โอ้ย
<chuckles>
38อยู่นี่เนาะ19ซอง
เกิน
เอาเดี๋ยว พาพี่น้องรอเบิ่งอีกจักหน่อยครับ แล้วก็ผู้ใดที่สนใจนะครับ อยากเฮ็ด อินทผลัมก็อันนี้ก็น้องเขาก็ศึกษาจากใน YouTube แล้วก็สวนข้างเคียงที่เป็นนากันซื่อๆนะครับบ่ได้ไปอันนั้นปานใด บ่ได้ไปตั้งใจศึกษาคักปานใด เพียงแค่ว่าเห็นแล้วก็อยากเฮ็ดอยากลองทำเบิ่งซื่อๆแล้วก็ปรากฏว่าเนาะครับ มันก็ประสบผลสำเร็จผมก็เลยติดตามผลงานของผมที่มาติดโซลาร์เซลล์ให้พร้อมก็เลยเข้ามานะครับ มาเห็นพอดีก็เลยนำมาเผยแพร่ให้พี่น้องพอให้ได้ความรู้หรือว่าสำหรับคนที่ศึกษานะครับ เบิ่งเอาไว้เป็นตัวอย่างแล้วก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการที่เราสิเฮ็ดเกี่ยวกับการเกษตรอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนานี่กำลังมองหาวิธีเฮ็ดอยู่ก็นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ เพราะว่าเราคำนวณให้เบิ่งแล้วก็ถือว่าคุ้มนะครับ คุ้มมากเลยนะครับ แต่ว่าผลผลิตปีนี้อาจสิบ่ได้ทุนคืนแค่ดอก
ครับ บ่ได้
<laughs> เพราะว่าโซลาร์เซลล์ก็ไปหลายแล้วเชิงพันอันนี้ก็แต่ว่าก็เอ้า
ก็เครื่องหนึ่ง
คันมันเป็นคือเขาว่าเนาะครับเนาะที่ว่าเก็บได้ยาวถึง70ปีอีหลีก็คุ้มนะครับพี่น้องบ่ต่างกันเลยกับปลูกทุเรียนแต่ว่าอันนี้มันจะดูแลง่ายกว่าแต่ว่ามันอาจสิบ่ได้กำไรดีคือทุเรียนเนาะครับทุเรียนนี่สิดูแลยากแต่ว่าก็เริ่มได้แล้วเดี๋ยวมื้อหน้าผมไปนะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งสวนทุเรียนนำครับว่าผู้ใดเฮ็ดได้บ่ได้ในภาคอีสานของเราเนาะแต่ว่าสำหรับมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นำพร้อมเด้อครับฝากไว้นำแหน่ครับช่องไอของผมสิมี2ช่องนะครับไอช่างจีนโซลาร์เซลล์แล้วก็เอ็ดดี้ผีกองกอยนะครับเนาะเอาเดี๋ยวลงทั้ง2ช่องเลยในบางที่บางคลิปก็สิมีช่องมีไอเอ็ดดี้มาเล่นนำพร้อมนะครับแต่ว่ามื้อนี้ผมมาผู้เดียวบ่ได้มาก็เลยถ่ายได้นี่ล่ะกับน้องอันนี้ก็ติดตามผลงานกันมาเรื่อยๆเอิ้นใส่เอิ้นหากันมาตั้งแต่ใดเท่าใดเนาะครับฝากไว้นำพร้อมเด้อพี่น้องเด้อไอถ้าอยากสอบถามรายละเอียดหรือว่าอยากสนใจอยากศึกษานี่ฝากเบอร์โต้งไว้นำแหน่
อ๋อได้เลยครับเบอร์ 084 797 1099 ครับ
ครับ084เนาะ
ครับ 797
797
1099
1099ให้พี่น้องโทรมาสอบถามก็ได้ครับว่าถ้าสนใจอยากมาเบิ่งสวนอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงในหนองบัวแล้วว่าแต่ว่าตรงนี้ตั้งอยู่อำเภอสุวรรณคูหาครับบ้านโนนสาดหรือว่าแถวบ้านนาดานนี่ล่ะผู้ใดอยู่ใกล้ผู้ใดที่เบิ่งแล้วอยากมาเห็นสวนอยากมาขอความรู้ก็ติดต่อตามเบอร์น้องก็ได้เนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ